สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หัวข้อนี้คือเรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 2 เดือน นับตั้งแต่วันที่คุณฟังคลิปเนาะ จะเซอร์ไพรส์ดีหรือเซอร์ไพรส์ในเรื่องที่ไม่ดีได้หมดนะ เรามอง 2 ด้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ขอพลังงานชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เรื่องเซอร์ไพรส์ใดนะจะเกิดขึ้นกับคุณมา ว้าว The World เลยนะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึง โอเค The World สุดยอดมากเลยนะคะ ควีนถ้วย 6 เหรียญ Death นะเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ แล้วก็ 3 คทา โอเค สุดยอดนะ ไพ่ใบแรกเลยเนี่ยขึ้นมานะคะเป็น The World นะ แม่หมอจะบอกว่าเซอร์ไพรส์แน่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันเหมือนกับว่ามันจะถึงจุดสิ้นสุดนะมันจะถึงจุดสิ้นสุดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หรือเป็นการบรรลุเป้าหมายก็ได้นะ ไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีนะ <coughs> มันเหมือนกับว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายถึงจุดสิ้นสุดในสิ่งที่รอคอยมายาวนานทำมายาวนานนะ มันจะสำเร็จแล้ว มันจะลุล่วงแล้ว มันจะอิสรภาพแล้ว มันจะหลุดพ้นแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ คุณอาจจะไม่คิดก็ได้ว่ามันจะมาถึงจุดจุดนี้ แต่จุดจุดนี้มันมาถึงแล้ว มันเป็นแบบนั้น บางคนเกี่ยวกับเรื่องของความรัก การให้โอกาส การขอโอกาสของคนเก่า ของคนที่เลิกลากันไป ของคนที่หันหลังกันไป แบบนี้นะคะ การกลับมาใหม่ กลับมาขอโอกาสใหม่แบบนี้ก็ได้ด้วย แต่บางคนกลับมาขอโอกาส แต่คุณปิดจบ คุณไม่ให้โอกาสนะคะ หันหน้าเดินต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะเปิดรับไหม แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นส่วนใหญ่นะคะ จะไม่รับนะส่วนใหญ่จะไม่รับ มันก็จะมีแหละที่ว่าเปิดรับมันก็มีเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ แล้วอีกมุมหนึ่งมันเหมือนกับว่าใครเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ส่วนใหญ่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ยชาวพิจิกนะคะ จะมีคนมาขอความรักกับคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเนี่ยนะ เข้ามาขอความรักกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกได้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันไม่น่าจะมีแล้วอะอะไรแบบนี้อยู่ๆก็มีคนมาแบบอยากจะขอความช่วยอยากจะเขาเรียกอะไรนะอยากจะเข้ามาช่วยเหลือไม่ใช่ขอความช่วยเหลือ อยากจะเข้ามาช่วยเหลือ มันเป็นไปซะแบบนั้น นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณมันจะเกิดขึ้นด้วย แล้วมันการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนแปลงปุ๊บคุณจะหันหน้าออกสู่อิสรภาพ คุณจะหันหน้าออกสู่เส้นทางใหม่อะไรบางอย่างไปเลย มันจะเป็นแบบนั้นไปเลยนะคะ ไม่หวนกลับมาเลย มาดูกันต่อนะ เซอร์ไพรส์ใดอีกนะคะ อัศวินดาบ1ถ้วย ว้าว การเริ่มต้นเห็นไหม การเริ่มต้นพัฒนาขยับขยายเติบโตเรื่องความรักนะ แฮงแมนนะ แล้วก็5เหรียญ โอเค มาดูกันนะคะ ชาวพิจิกอย่างที่บอกคุณมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีด้วยนะคะ ข่าวดีที่รอคอยมานานแบบนี้ก็ได้นะคะ ข่าวดีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีความผิดหวังซ้ำซาก มันมีความยืดเยื้อนะคะ มันเป็นในลักษณะนั้นน่ะ แม่หมอจะบอกว่า เดี๋ยวคุณจะเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่า เฮ้ย มันทำไมมีอะไรมาหลากหลาย มันเป็นแบบนั้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียว มันอาจจะมีหลายประเด็นหลากหลายเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้ก็ได้ด้วย แต่สำหรับบางคน ชาวพิจิก มันไพ่มันสลับกลับกัน มันเป็นความพลิกผันนะคะ บางคนพลิก เขาเรียกอะไรนะ พลิกหงายอะ แต่บางคนพลิกคว่ำ เข้าใจปะ มันมี2ด้านของพิจิกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ บางคนเซอร์ไพรส์เหมือนกัน แต่เป็นเซอร์ไพรส์ด้านไม่ดีเลย เซอร์ไพรส์แบบ เจอสภาวะที่หยุดนิ่ง เจอสภาวะที่เจ็บปวด เจ็บป่วย อุบัติเหตุทำอะไรไม่ได้ เจอสภาวะที่แบบ แต่บางคนมันอาจจะมาจากเหตุการณ์ที่อุทิศตนก็ได้นะ การอุทิศตนช่วยเหลือคนอื่น แล้วกลายเป็นว่าตัวเองอาจจะแบบเดือดร้อนแทนอย่างเงี้ย เนี่ยระวังเจอสถานการณ์แบบนี้ด้วย หรือแม้แต่กระทั่ง ยกตัวอย่างละกันอย่างทหารเนาะ ทหารที่เสียขาเหยียบกับระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คืออุทิศตนใช่ไหม อุทิศตนเพื่อชาติ แต่ตัวเองต้องเสียขา เห็นไหมนี่ 5เหรียญนะคะ พิการแบบนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นในลักษณะนั้นกลายเป็นคนทุพพลภาพไปเลยแบบนี้ก็ได้ เนี่ยชาวพิจิกเองเช่นกันก็มีเกณฑ์ที่บางคนพลิกผันที่จะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ในด้านนี้อีกเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้แต่ไม่ได้แม่หมอไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นทหารนะ บางทีเราอาจจะแบบว่าขับรถใช่ไหมแล้วเราลงไปช่วยเหลือคนที่เขากำลังเจออุบัติเหตุอ่ะ แล้วอยู่ๆมีรถคันนึงมาชนเราอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ได้นะคะ เหตุมันจะพลิกผันสำหรับพิจิกที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ มาดูกันต่อนะคะ เซอร์ไพรส์ใดอีกนะคะ แม่หมอบอกแล้วว่าเซอร์ไพรส์มันจะมีเซอร์ไพรส์2ด้านนะไม่ใช่เซอร์ไพรส์ด้านเดียวนะคะทุกอย่างต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริงเนาะชีวิตคนเราไม่ได้มีในสิ่งที่ดีๆตลอดไปอ่ะหรือตลอดชีวิตอ่ะไม่ใช่นะคะเราจะมีทั้งดีและไม่ดีสลับกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เขาขึ้นมาก็ขึ้นมาตามดวงแม่หมอทำนายตามไพ่นั่นแหละมันก็สลับคละเคล้ากันไป แบบนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะหลายๆคนคอมเมนต์มาแม่หมออยากจะบอกมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยทำใจเป็นกลางนะคะดวงมันเป็นดวงรวมนะอาจตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงบ้างแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นลักษณะนั้นนะโอเคล่ะมีปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะชาวพิจิกนะคะมี2ใบขึ้นมาคู่กันเลยแต่เป็นปาฏิหาริย์ในด้านดีแม่หมอจะบอกว่ามันเหมือนกับถ้ากรณีที่คุณเสียนะกรณีที่คุณเสียอะไรบางอย่างแบบนี้นะหรือเจอเหตุร้ายนะคุณจะได้สิ่งดีกลับมา คุณจะได้คือเหมือนเสียเป็นทุกขลาภก็ได้เสียอย่างแต่คุณจะได้อีกอย่างหนึ่งที่เติมเต็มชีวิตของคุณแทน สิ่งนั้นอาจจะเป็นครอบครัวความรักหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินความสุขสบายความได้รับการใส่ใจการได้รับการดูแลที่ดีหรือใดๆก็ตามเนี่ยเหมือนเสียอย่างแต่คุณจะได้อีกอย่างหนึ่งเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณซึ่งทำให้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ขาดหายไปมันไม่ขาดเลย มันจะกลายเป็นความรู้สึกแบบนั้นไปเลยปาฏิหาริย์การเริ่มต้นปาฏิหาริย์สิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยเหมือนกันนะคะจุดนี้มันคือเรื่องเซอร์ไพรส์มันคือความสำเร็จมันคือสติปัญญามันคือปฏิภาณไหวพริบมันคือไอเดียใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดขึ้นในสติปัญญาของคุณน่ะนะความคิดการพลิกแพลงการต่อยอดการสื่อสารการดีลงานการเจรจาทุกอย่างมันจะคล่องตัวมันจะประสบความสำเร็จและก้าวหน้ากว้างขวางขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียว มันเป็นลักษณะนี้มันเป็นเหมือนว่าสูญเสียบางอย่างไปแต่คุณจะได้ศักยภาพบางอย่างกลับมา เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะสมมุติละกัน <coughs> คุณอาจจะสูญเสียขายกตัวอย่างเนาะเหมือนเมื่อกี้นะคะอาจจะสูญเสียขาอวัยวะบางส่วนไปนะคะแต่กลายเป็นว่า สมองของคุณนะชาญฉลาดมากขึ้นคุณสามารถใช้คำพูดแทนในเรื่องของการทำงานและการหาเงินโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องใช้ร่างกายเข้าใจปะแต่กลับเป็นคุณรวยมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังมันจะเป็นลักษณะนั้นคุณกลับรวยมากขึ้นกว่าเดิมคุณกลับสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมแล้วคุณกลับเป็นคนที่มีชื่อเสียงและมีความเป็นที่หนึ่งในขณะที่แขนขาคุณอยู่ครบแต่คุณไม่เคยได้จุดนี้เลยอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งแล้วที่คุณจะได้ นะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งแล้วที่คุณจะได้มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้สูญเสียไปซะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีอะไรทดแทนกลับมาแล้วสิ่งที่ทดแทนมันดีกว่าเดิมมากๆเลย เป็นลักษณะนั้นนะสำหรับชาวพฤษภ เอ้ยขอโทษชาวพิจิก <laughs> นะคะ โอเคมาดูกันต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คุณจะแก้ปัญหาหรือคุณจะจัดการได้ บางคนอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะ การเอาชนะค้าคานกันหรือการอะไรกันเนี่ยนะ คุณก็จะมีในเรื่องของไหวพริบคำพูดของคุณที่มันสามารถเอาชนะประนีประนอมอะไรแบบเนี้ยได้ด้วย <coughs> 8 เหรียญ เซอร์ไพรส์เรื่องเงินด้วยนะ เซอร์ไพรส์เรื่องเงินแบบมากๆเลยทีเดียว สี่ดาบ จากก่อนหน้านี้การเงินไม่ได้ดีเลย นะคะ บางคนก่อนหน้านี้การเงินไม่ได้ดีเลยเนี่ยยากลำบากในการหาเงินมากๆต่อสู้ฟาดฟันฝ่าฟัน นี่9เหรียญโอ้โห สุดท้ายเป็น The Sun อยากจะตบมือให้จริงๆเลยร้อยรอบไปนะ The Sun ขึ้นมานะคะ การเกิดใหม่ แม่หมอบอกแล้วว่ามันเหมือนกับว่า คุณ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เนอะสูญเสียอะไรบางอย่างไปแล้วจะได้ทดแทนกลับมา มันก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ มันจะเป็นในลักษณะของชื่อเสียงอ่ะคุณจะมีชื่อเสียงแล้วมีเงิน มีเงินทองมีความสุขด้วยมีความสุขมีความเบิกบานสำราญใจหรือการได้สิ่งดีๆอะไรมาเยอะแยะมากมายซึ่งมันเหมือนชีวิตใหม่จริงๆที่ถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตคุณไม่เคยได้สิ่งนี้แล้วคุณไม่เคยมาถึงจุดนี้อ่ะมันเป็นลักษณะนั้นคุณอาจจะไม่เคยเป็นคนมีชื่อเสียงคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยมีใครรู้จักคุณเลยแบบนี้อยู่ในหลืบทำงาน อยู่กันในห้องทำงานไปวันๆแบบนี้ก็ได้ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนใจนะคะพอทุกอย่างมันเป็น เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมาในชีวิตคุณทั้งงานทั้งเงินทั้งเกียรติยศชื่อเสียงนะทั้งความสุขการมีชีวิตชีวาการได้รับการสนับสนุนมันมาหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินเนี่ยมาเยอะนะคะมีทั้ง8เหรียญมีทั้ง9เหรียญขึ้นมา6เหรียญขึ้นมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเงินจะไม่ขาด นะการเงินจะไม่ขาดมันเซอร์ไพรส์อ่ะก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบมันติดขัดนะ <laughs> นะมันติดขัดไปซะทุกอย่างอันนี้มันเหมือนดวงเปลี่ยนด้วยนะคะใบแรกมันขึ้นเป็น The World ขึ้นมาเลยนะคะมันเป็นอิสรภาพมันหลุดพ้นมันเป็นแบบนั้น มันหลุดพ้นบางคนหลุดพ้นจากความยากจนน่ะหลุดพ้นจากกรอบก็ได้จากกรอบอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยหลุดออกจากกรอบนี้เลยอ่ะ บางคนเหมือนแบบว่าไม่เคยสัมผัสโลกออนไลน์เนาะไม่เคยทำมาก่อนเลยนะก็ได้มาทำแล้วก็ดังแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีเงินเข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบนั้น นะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งสำรับนะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกอีกนะคะในช่วง2เดือนนี้มา ว้าว นาคราช กาลทัน กาลทัน อะไร ปิตาเหรอ ทรทึก แล้วก็โชคดีพาณิชย์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยรุ่งเรืองนะ แต่มันจะมีไพ่บอกนะ อย่าทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ คุณจะเสื่อมเสียชื่อเสียง การค้าขายเหมือนกันนะ การทำธุรกิจการค้าขายอะไรเนี่ยต้องสุจริต ซื่อตรงกับลูกค้านะ อย่าหมกเม็ดหรืออย่าทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะ สุดท้ายคุณจะมันเหมือนกับว่าเสียชื่อเสียง ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ อะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง เรื่องไม่ดีมันก็จะไม่เกิดกับเรานะ อีกอย่างหนึ่งนะ มันจะเกิดเหตุเพศภัยบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็จะบอกว่าระวังมันก็ระวังไม่ได้หรอก พูดถึงถ้ามันจะเกิดจริงๆเนาะ เพราะมันเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์คือเรื่องที่มันไม่คาดคิด มันก็มีเกณฑ์ที่มันจะเกิด บางครั้งเกี่ยวกับพ่อเราก็ได้ เกี่ยวกับลูกเราก็ได้นะคะ การเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งการสูญเสียทรัพย์สิน เกิดเหตุเพศภัย ลมฟ้าลมฝนภัยพิบัติแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่อาจจะเกิดกับพ่อเรา เกิดกับลูกเราแบบนี้ หรือเกิดกับสามีเรา เกิดกับภรรยาเราเนี่ยได้หมดเลยนะ คนรอบตัวนะคะ เนี่ยกับคนรอบตัวเรา เป็นลักษณะนั้นนะ มันมีเกณฑ์ที่มันจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น แต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกคน แม่หมอบอกแล้ว บางคนเกิดเรื่องนึง บางคนเกิดเรื่องนึง มันก็เป็นลักษณะนั้นไปนะคะ มาดูต่อ แต่แม่หมอบอกแล้วว่าอะไรที่ไม่ดีอย่าไปทำก็แล้วกันนะคะ แต่เรื่องเงินจะดีนะ เราดำรงอยู่ในศีลธรรมอ่ะ แม่หมอจะบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะมีแต่คำว่ารุ่งเรือง มีแต่ซันขึ้นมา มีโชคดีพาณิชย์ขึ้นมา มีแต่รุ่งเรือง แล้วมีแต่รวยกับรวย เอางี้ละกันนะคะ เรื่องสะใภ้ดีๆมันก็จะเกิด เรื่องสะใภ้ไม่ดีก็จะไม่ค่อยเกิดกับเราเนี่ย มันเป็นแบบนี้ มาดูต่อนะ ระกา ราหู เรื่องวุ่นวายนะคะ มันจะวุ่นวาย แล้วก็กุล ทลิตโท แล้วก็ทาสี อ่ะ โอเคแหละนะ มีราหูขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงความวุ่นวาย ความเดือดเนื้อร้อนใจ คดีความ เหตุเพศภัย มันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วเลยนะ เพราะมันต้องเซอร์ไพรส์เนาะ มันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วเลย เพราะฉะนั้นเราก็เร่งทำความดีนะ นอกนั้นเราทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของกรรม กรรมจะให้ผลนะคะ จะให้ผลแรงหรือเบานะ มันขึ้นอยู่ที่กรรมของเรา กรรมไม่ดีเนาะถ้าเราเร่งสร้างกรรมดีแล้วสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาเป็นกรรมดี เบามันก็จะลดน้อยลง ไม่ใช่แรงมันก็จะเบาลงนะคะ ส่วนถ้าเราจะเจอแบบเบาๆเราอาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะ เพราะเราทำความดีเพิ่มขึ้นทุกวัน ติดกับไพ่ใบนี้คือไพ่มองโลกในแง่ดีแล้วเป็นไพ่ดอกบัว คือไพ่แห่งคุณงามความดีนั่นเอง คืออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ไพ่จะบอกว่าให้คุณเร่งทำความดีนั่นเอง เร่งสร้างเกี่ยวกับในเรื่องของสติปัญญา การเจริญภาวนานั่นเองนะคะ แล้วชีวิตของคุณมันจะผ่านไปได้แบบง่ายๆสบายๆแบบนี้เป็นต้นนะ เหตุพลิกผันมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดนะ ไม่ใช่ไม่เกิดนะคะ ชาวพิจิกนะคะ เรื่องร้ายแรง เรื่องน่าปวดหัว เรื่องมีแต่ความเครียด ความคดีความ ความวุ่นวาย รุ่มร้อนใจเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน นะ แล้วเกิดแบบฉับพลัน แล้วเกิดแบบรุนแรงด้วยเนี่ย นะ ก็เป็นลักษณะนั้นมาดูกันต่อค่ะ กาลี ฉัตรเงิน กระดุมพระ มะโรง การเงินนี่ดีจริงๆนะคะ การเงินนี่ดีนะ แล้วก็ ในเรื่องครอบครัวก็ดีนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานความเป็นผู้นำอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ จะดีมากๆเลยทีเดียวนะ บางคนจะมีเขาเรียกอะไรนะ นำชื่อเสียงนำสิ่งดีมาสู่วงตระกูล มันเป็นไปได้นะคะ พ่อแม่ภูมิใจ ครอบครัวภูมิใจ ในตัวคุณอะไรแบบนี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่น่านับถือไปเลยแบบนี้ก็ได้ในส่วนหนึ่งนะคะ แต่อย่าทำพฤติกรรมตัวเองเสีย มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา คือการที่ทำตัวเองเสียนั่นแหละ เอาแค่นี้ละกันนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอถึงได้บอกว่าเราก็ดูแล้วกันอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำแค่นั้นเรื่องไม่ดีก็ไม่เกิดกับเราแล้วนะ มาดูกันต่อนะคะ ว้าว เจดีนะคะ นี่ตนุโอเค พ่อหมอรู้เลยนะคะ แล้วก็ทักทินแล้วก็มัชชิมมา โอเค มาดูกัน ให้สร้างบารมี ให้สร้างความดี ละเว้นความชั่ว คืออย่าทำสิ่งไม่ดีเด็ดขาด ให้สร้างแต่ความดีอย่างเดียวเลย นี่ นุ่งขาวห่มขาวนะคะ พิจารณากายใจของตัวเอง พิจารณารูปนามของตัวเองนั่นเอง อยู่กับรูปอยู่กับนามแบบนี้เป็นต้นนะคะ อยู่กับตัวตน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นสภาพธรรม เห็นตัวตนของคุณเองนั่นแหละ แบบนั้นนะ แล้วมันจะทำให้เนี่ย อันนี้เป็นไพ่ผลบุญนะคะ เป็นไพ่ผลบุญผลบารมี จะมาจากการที่การฝึกจิต นะคะ ทีนี้แหละถ้าเกิดว่าคุณหันมาทำตรงนี้ได้ แม่หมอจะบอกเลยว่า ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองอย่างยาวนานด้วยนะ ยาวนานเลยนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เกื้อกูลดูแลแบบนี้ จะมีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เรื่องที่ไม่ดีอย่างที่บอกอย่าไปทำนะอยู่ด้วยความพอดีอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมนะคะ ทุกอย่างก็ เขาเรียกเลยนะ เดินทางสายกลางเนาะเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยก็จะมีชีวิตที่สงบสุขมากๆ โอเค ประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้ง คอมเมนต์แล้วก็หัวใจด้วยนะคะ ขอให้คุณโชคดีสวัสดีค่ะ